พระเยซูตรัสว่า ตาเป็นประทีปของร่างกาย เหตุฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วย เหตุฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไป ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดหนอ เราเข้ามาในโลกเพื่อแก่การพิพากษา เพื่อให้คนทั้งหลายที่มองไม่เห็นกลับมองเห็น และคนที่มองเห็นกลับตาบอด คนทั้งหลายที่กำลังจะพินาศ ก็เห็นว่าเรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่ แต่พวกเราที่กำลังจะรอดเห็นว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า โอ้ชาวกาลาเทียคนเขลา ใครสะกดดวงจิตของท่านให้เห็นผิดไปได้ ทั้งทั้งที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้ว ที่รักของดิฉัน ผิวเปล่งปลั่งอมเลือด เขาเป็นเอกในท่ามกลางหมื่นคน ศีรษะของเขาดังทองคำนพคุณ ผมของเขาหยิกและดำเหมือนนกกา ตาของเขาเปรียบเหมือนนกพิราบที่ริมห้วย อาบน้ำนมและจับอยู่ที่ริมกระแสน้ำเต็มฝั่ง แก้มของเขาเหมือนอย่างลานปลูกไม้สีเสียดส่งกลิ่นหอมหวน ริมฝีปากของเขา เหมือนดอกพลับพลึงแดงหยดน้ำหมดยอก มือของเขาดุจวงแหวนทองคำอันประดับด้วยพลอยเขียว กายของเขาดุจเสางาช้างและประดับด้วยไพฑูรย์ ขาของเขาดุจเสาหินอ่อนตั้งบนฐานทองคำนพคุณ สวดทรงของเขามีสง่าดังเลบานอน ประเสริฐอย่างไม้สนสีดา วาจาของเขาอ่อนหวานที่สุด ทั่วทั้งสรรพางค์ของเขาล้วนแต่น่ารักน่าใคร่ โอ้เหล่าบุตรีแห่งเยรูซาเล็มจ๋า นี่คือที่รักของดิฉัน และนี่คือเพื่อนยากของดิฉัน และนี่คือพระเยซู พระองค์คือพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า พระองค์คือพระเมสสโปดกของพระเจ้า